สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับจุดผิดพลาดที่เกิดขึ้นในตัวอย่างที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้เรียนทุกคนเลยนะครับ ที่นำ EA ไปทำการทดสอบ จนพบจุดผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น แล้วนำมาสอบถามกันนะครับ จุดผิดพลาดจุดนี้คืออะไรครับ ดูในรูปนะครับ จะมีการเปิดไม้ sell นะครับ ออเดอร์ที่ หนึ่ง และออเดอร์ที่ สอง เวลาเดียวกันนะครับนะครับ เวลาเดียวกัน แต่ราคาต่างกันนิดเดียวนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ออเดอร์ที่ หนึ่ง ออกที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เจ็ดสี่สี่ นะครับ ออเดอร์ที่ สอง ออกที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ดสี่ห้า ซึ่งการออกออเดอร์แบบนี้เราไม่ต้องการนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันออกออเดอร์แบบนี้ได้อย่างไร และส่งผลกระทบอย่างไรกับการทำงานของ EA นะครับ เรามาดูการทำงานของ EA กันนะครับ ในรูป EA เปิดไม้แรกเป็นไม้ sell ใช่ไหมครับ การจะเปิดไม้แรกนะครับ เงื่อนไขการทำงานจะอยู่ภายใต้ Open First Order Area Area นี้นะครับ เงื่อนไขที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ Candle ไอ ดี สอง เป็นแท่งเทียนขาขึ้น Candle ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหมครับ และจุดสูงสุดของแท่งเทียนทั้งสองแท่งนะครับ จะต้องอยู่เหนือเส้น Upper Band ของ BollingerBand ใช่ไหมครับ จึงจะทำการเปิดไม้ sell ไม้แรก หลังจากเปิดไม้ sell ไม้แรกไปแล้วนะครับ ระบบจะให้อะไรครับ อนุญาตให้อะไรครับ โหมด Follow Trend ทำงาน และโหมด Reverse Trend ทำงาน โดยการที่เราไปกำหนดค่านะครับ ในบล็อก Modify Variable กำหนดค่าโหมด Follow Trend เท่ากับ หนึ่ง กำหนดค่าโหมด Reverse Trend เท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ระบบก็จะมาเปิดไม้ sell ไม้ที่ สอง ใช่ไหมครับ หลังจากเปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ เรามาดูโหมด Reverse Trend กันนะครับ ปัญหามันอยู่ในโหมด Reverse Trend ครับ หลังจากเปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ if trade sell ก็จะทำงานถูกไหมครับ เพราะ if trade filter type by type ฝั่ง sell ถ้ามีการเปิดไม้ sell มันก็จะมาพิจารณาเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ เช็คจำนวน max order นะครับ ตอนนี้เปิดแค่ไม้เดียวใช่ไหมครับ จำนวนของการเปิดไม้ sell ก็ยังน้อยกว่า ยี่สิบ ออเดอร์ใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งไปยังบล็อก for each trade ใช่ไหมครับ for each trade ก็จะส่งข้อมูลการเปิดไม้ sell ก่อนหน้านะครับ มาพิจารณานะครับ พิจารณาอะไรครับ ราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมนะครับ นั่นย่อมหมายความว่าการขยับของราคานะครับ หลังจากเปิดไม้ sell ไม้แรกเห็นไหมครับ มันมีการขยับขึ้นมา หนึ่ง จุดนะครับ หนึ่ง จุดจาก สี่สิบสี่ เป็น สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ มันก็เลยเข้าเงื่อนไข condition ตัวนี้นั่นเองนะครับ และพอเข้าเงื่อนไข condition ตัวนี้นะครับ เพียงแค่จุดเดียวนะครับ มันก็จะมาตรวจเช็คระยะ grid ใช่ไหมครับ ในโหมด reverse trend เราตั้งระยะ grid ไว้ที่ แปดสิบ pip ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่ถึง แปดสิบ pip นะครับ ก็ให้มาพิจารณาเงื่อนไขเปิดไม้ sell นะครับ ผลปรากฏว่าเงื่อนไขการเปิดไม้ sell ที่เราตั้งนะครับ กับเงื่อนไขการเปิดไม้ sell ตอนที่เราจะแก้ไม้ มันคือเงื่อนไขเดียวกันนะครับ มันคือเงื่อนไขเดียวกัน มันจึงทำให้เกิดการเปิดไม้ sell ไม้ที่สอง เมื่อมีการเพิ่มขึ้นอะไรครับ ของราคาเพียงแค่ หนึ่ง จุดแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่พึงประสงค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับ ตัวอย่างที่ เจ็ดสิบเจ็ด เอาของเดิมที่มีปัญหาก่อนนะครับ ผมกด Start นะครับทำการทดสอบดูนะครับ สังเกตนะครับ แท่งเทียน ไอ ดี สอง เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ แท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ จุดอะไรครับ สูงสุดของทั้งสองแท่งเทียนนะครับ อยู่อยู่เหนือเส้น upper band ของ BollingerBand ในตัวอย่างนี้ผมไม่ได้ใส่ BollingerBand ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดู result นะครับ เห็นไหมครับ จุดที่มีปัญหาก็คืออะไรครับ เปิดไม้ sell ไม้ที่หนึ่งและไม้ที่สอง ในตำแหน่งแทบจะทับกันเลยนะครับ ต่างกันเพียงแค่จุดเดียวเห็นไหมครับ สี่สี่ กับ สี่ห้า นะครับ แบบนี้อะไรครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ระบบมันคิดว่าเป็นการทำงานของโหมด reverse trend ใช่ไหมครับ ตามการที่เราอธิบายในคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ โหมด reverse trend ทำงานใช่ไหมครับ เปิดไม้ที่สองนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อโหมด reverse trend ทำงาน มันจะเช็คผลกำไรว่านะครับ มีผลกำไรนะครับ มากกว่า close money หรือยังนะครับ แต่เมื่อกลับไปดูกราฟนะครับ กราฟมันน่าจะทำงานในโหมด follow trend ใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ในที่นี้นะครับ เราตั้ง close money นะครับไว้นะครับ ซึ่งให้มีค่าเท่ากับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เห็นไหมครับ ผมตั้งเป็น สามสิบ นะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดขึ้น แต่จริงๆ แล้วมันไม่ควรจะทำงานในโหมด reverse trend ถูกไหมครับ เพราะเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลง มันควรทำงานในโหมด follow trend ถูกไหมครับ เราควรจะได้กำไรมากขึ้นนะครับ ในกรณีนี้ถูกไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าหากเราแก้ไขไปแล้วนะครับ แล้วมาดูการทำงานของมันนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับเป็นตัวอย่างที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ที่มีการแก้ไขคือปิดการทำงานของบล็อกที่เชื่อมต่อกับ invert output ของ No Trade Nearby ใช่ไหมครับ และดูการทำงานนะครับ ผมจะตั้งค่าให้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไอ ดี สอง เป็นแท่งเทียนขาขึ้น ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ และราคาสูงสุดของทั้งสองแท่งเทียนอยู่เหนือเส้น BollingerBand นะครับ เรามาดู Result กันนะครับ เห็นไหมครับ เปิดเพียงแค่ไม้เดียวนะครับ เปิดเพียงแค่ไม้เดียวที่ตำแหน่ง หนึ่งจุดหนึ่งสี่เจ็ดสี่สี่ นะครับ ไม่มีการเปิดที่ไม้ที่สองนะครับ และแน่นอนครับ ถ้ามันทำงานอย่างนี้คือทำงานถูกต้องนะครับ เดี๋ยวระบบก็จะเช็คต่อไปนะครับว่า อ่า จะต้องใช้โหมดการทำงานโหมดไหนนะครับ เมื่อระยะกิจเกิน สิบห้า pip ใช่ไหมครับ เกิน สิบห้า pip นี่คือ สิบห้า pip นะครับ เมื่อราคานะครับวิ่งเกิน สิบห้า pip นะครับ โหมดมันก็จะเปิดไม้โดยโหมด Follow Trend ใช่ไหมครับ โหมด Follow Trend ก็จะแสดงสถานะเป็น on นะครับ แล้วตั้ง stop loss ที่เป็น trailing stop ขึ้นมานะครับ วิ่งตามราคาสูงสุดของแท่งเทียนนั่นเองนะครับ และดูต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถกินกำไรในโหมด Follow Trend ได้มากถึง สี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ แบบนี้คือการทำงานที่ถูกต้องนะครับ ฝากผู้เรียนนำกลับไปแก้ไขด้วยนะครับ